หน้าเก้าครับน้องแอล ข้อแปดครับกำหนดรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เอ บี ซี นะครับ เป็นไงสามเหลี่ยมหน้าจั่วจำคุณสมบัติได้ยัง ถ้าเป็นเด็กป ห้า เด็กป ห้า ก็จะบอกพี่แบงค์ว่าพี่แบงค์คุณสมบัติของสามเหลี่ยมหน้าจั่วคือมีด้านยาวเท่ากันสองด้าน และ สองด้านนี้เรียกว่าด้านประกอบมุมยอด และมีมุมที่ฐานกลางเท่ากันนี่คือสิ่งที่เด็กป ห้า ตอบได้ แต่เราเรียนเพิ่มเติมแล้วตอนม สอง เทอมที่ผ่านมาก็คือเทอมหนึ่ง บทสุดท้ายของคณิตศาสตร์พื้นฐาน เรื่องความเท่ากันทุกประการ ในบทนั้นเนี่ยมันจะมีหัวข้อย่อยว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่ว มันมีคุณสมบัติเพิ่มเติมจากตอนประถมคือมุมนี้เรียกว่ามุมยอด เส้นที่ได้จากมุมยอดมาตั้งฉากกับฐานจะแบ่งครึ่งฐาน แบ่งครึ่งฐานไม่พอครับพี่ชายน้องเวยมันจะแบ่งครึ่งมุมยอดด้วยครับผม นี่ เอาใหม่นะครับเส้นที่ลากจากจุดยอดมาตั้งฉากฐานจะแบ่งครึ่งฐานและแบ่งครึ่งมุมยอด มันกลับไปกลับมันมากลับไปกลับมาเส้นที่ลากมาแบ่งครึ่งฐานจะตั้งฉากและแบ่งครึ่งมุมยอดก็ได้ หรือเส้นที่ลากแบ่งครึ่งมุมยอดจะตั้งฉากและแบ่งครึ่งฐานก็ได้พูดกลับไปกลับมาได้ นะครับ น้องๆครับกำหนดรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่มีฐานยาว เอ บี เนี่ยยาวสิบนะครับ ด้านประกอบมุมยอดยาวสิบสามตรงนี้ครับยาวสิบสามเซน โดย ซี ดี นะครับเป็นเส้นแบ่งครึ่งมุมยอดแสดงว่ามันต้องฉากตั้งฉากและแบ่งครึ่งฐานไงถ้าตรงนี้เป็นสิบตรงนี้เป็นอะไรห้าตรงนี้เป็นอะไรห้าเก่งมากครับ จงหาความยาวของ ซี ดี ใช่ สิบสองไงห้าสิบสองสิบสาม รูปมาตรฐานตัวที่สองห้าสิบสองสิบสามจบครับ คำตอบคือสิบสองมีหน่วยเป็นเซนติเมตร สิบสองมีหน่วยเป็นเซนติเมตร จบ ต่อไปนะครับ ข้อที่เก้า อ่าเรามาหาข้อเก้านะครับ วอร์มสมองข้อเก้า เด็กน้องถาม มีน้องสาวมาเรียนม หนึ่งด้วย ใช่ไหมหน้าเหมือนกันเลยเนาะแต่เขาบอกว่าไม่เหมือน แสดงว่าเขาไม่อยากเป็นน้อง ใช่ไหม เออแต่หน้าเหมือนกันจริงๆ แป้งเป็นไงบ้างแป้งเดี๋ยวนี้นิ่งขึ้นเยอะเลยนะแป้ง เทอมที่แล้วนี่โอ้ย กำลังไต่สาว ความหมายคือกำลังก้าวเข้าสู่วัยรุ่น อย่างแรง ตอนนี้สุดยอดเลยแป้งอันดับหนึ่งของสารพิษเลยเนี่ย จริงเออยังมีคนเก่งกว่าแป้งเลยเออ จริงเออ เหลือเชื่อเนาะเก่งๆอย่างแป้งนี่ อ่าพร้อม จากรูปนะครับสามเหลี่ยม เอ็ม เอ็น โอ มี เอ็ม พี นะครับยาวยี่สิบสี่นะครับ เอ็ม พี เนี่ยตั้งฉากกับด้าน เอ็น โอ นะครับที่จุด P มีด้าน เอ็ม โอ นะครับมีด้าน เอ็ม โอ ยาวสี่สิบนิ้วด้าน เอ็ม พี นะครับยาวยี่สิบสี่นิ้วด้าน เอ็น พี ยาวสิบแปดนิ้วนะครับจงหาความยาวของเส้นรอบรูปของรูปสามเหลี่ยม เอ็ม เอ็น โอ รูปนี้ครับเส้นรอบรูป โอ้ เรารู้แต่ เอ็ม โอ เอ็ม เอ็น กับ เอ็น โอ ยังไม่รู้ที เราจะหา เอ็ม เอ็น ได้แล้วเพราะถ้ามีมุมฉาก L ใส่ พี ไอ ยังเนี่ยยังยังไม่ใส่ อ่าตรงนี้มุมฉากด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสองด้านนี้เรารู้นะ จะหา เอ็ม เอ็น ได้ มันก็จะกลายเป็น เอ็ม เอ็น ยกกำลังสอง เท่ากับสิบแปดกำลังสองบวกด้วยอะไรยี่สิบสี่กำลังสอง อ่าคิดเลขเอง แต่พี่บอกน้องแล้วว่ามันจะเจอรูปมาตรฐานบ่อยมากสิบแปดกับยี่สิบสี่น้องใช้แม่อะไรหกสาม สิบแปดหกสี่ ยี่สิบสี่ มันจะเป็นมาตรฐานรูปที่หนึ่งสามสี่ห้า แต่มันคูณด้วยหกไงน้องไทยหกสามสิบแปดหกสี่ยี่สิบสี่หกห้าสามสิบ น้องไทยจะรู้ทันทีเลยว่าตรงนี้ยาวสามสิบรูปมาตรฐานแบบที่หนึ่ง เอ็ม เอ็น ยาวสามสิบ ต่อไปน้อง พอน้องได้ เอ็ม เอ็น ยาวสามสิบแล้วเที่ยวนี้นะครับ น้องก็ต้องหา พี โอ ปรากฏว่าตรงนี้ยี่สิบสี่กับสี่สิบคุ้นๆว่าสามารถใช้แม่อะไรตัดทอนได้ยี่สิบสี่กับสี่สิบ ใช้แม่แปดแปดสาม แปดห้าอุ้ม เขาคือสามสี่ห้าอีกแล้วครับอัตราส่วนระหว่างด้านประกอบมุมฉากกับด้านตรงข้ามมุมฉากเป็นสามต่อห้า มันคูณเท่าไหร่ ใช้แม่อะไรดีแปดแปดสามยี่สิบสี่แปดสี่สามสองแปดห้าสี่สิบไม่ต้องคิดเลขเลยตรงนี้ออกมาเป็นสามสิบสอง นะครับ พอมันได้สามสองเสร็จเด็กและน้องก็เอาสิบแปดบวกสามสองได้ห้าสิบ เราก็จะสามารถหาความยาวรอบรูปได้ เราก็จะสามารถหาความยาวรอบรูปได้ โอเคเสร็จแล้วใช่ไหม เอามาบวกกันให้หมดเลย เออ อ่าโอเคทุกคนเสร็จหมดแล้วครับ อ่าแค่นี้นะครับเราก็จะหาความยาวรอบรูปได้ละ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นเขียนว่า เอ็น โอ เท่ากับสิบแปดบวกสามสิบสอง ได้ห้าสิบ น้องๆครับ คำตอบข้อนี้จึงตอบว่าเพราะฉะนั้นนะครับ ความยาวรอบรูป ความยาวรอบรูป สามเหลี่ยม เอ็ม เอ็น โอ จึงเท่ากับสามสิบบวกสี่สิบแล้วก็ได้เจ็ดสิบ เจ็ดสิบบวกห้าสิบเป็นเท่าไหร่ ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบก็จะมีหน่วยเป็นอะไรครับ มีหน่วยเป็นนิ้ว ร้อยยี่สิบก็จะมีหน่วยเป็นนิ้วจบครับ ต่อไปนะครับข้อสิบ ร่องน้ำกว้างแปดเมตร ฝั่งร่องน้ำด้านหนึ่งสูงอีกด้านหนึ่งอยู่หกเมตร จะต้องใช้ไม้ยาวเท่าไหร่จึงสามารถพาดสองฝั่งของร่องน้ำได้พอดีข้อสิบ วาดรูปประกอบอันนี้คือ ฝั่งแรก และนี่คือฝั่งที่สอง นี่คือร่องน้ำฮะร่องน้ำมีน้ำไหลเต็มเลย ร่องน้ำเนี่ยยาวแปด แล้วฝั่งร่องน้ำฝั่งหนึ่งเนี่ยสูงกว่าอีกฝั่งหนึ่งอยู่หกไอ้ฝั่งนี้สูงกว่า นี่คือระดับของฝั่งที่สอง ฝั่งแรกสูงกว่าฝั่งที่สองอยู่หก แล้วทีนี้นะครับเขาก็เอาไม้นะครับเขาเอาไม้ยาวเท่าไหร่ไม่รู้แต่พาดสองฝั่งพอดีเป๊ะเลยสีแดง สีแดงเนี่ยฮะสีแดงชื่อ เนี่ยครับสีแดงเนี่ยครับคือไม้ที่พาดสองฝั่ง ยาวเท่าไหร่ หกแปด หกแปดสิบเจอบ่อยมากหกแปดสิบเพราะรูปมาตรฐานของมันคืออะไร สามสี่อะไรห้าพอเราคูณสองเข้าไปจบเลยสองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบตอบสิบเมตรจบ ต่อไปข้อสิบเอ็ดครับลองวาดรูปดู จงหาความยาวของเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับที่มีด้านกว้างสิบแปดนิ้วและด้านยาวยี่สิบสี่นิ้วนะครับหาเส้นทแยงมุม ข้อสิบเอ็ด วาดรูปประกอบนะครับ กว้างสิบแปดนิ้ว ยาวยี่สิบสี่นิ้ว สี่เหลี่ยมผืนผ้า เป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากสี่เหลี่ยมมุมฉากเป็นสี่เหลี่ยมที่มีมุมทั้งสี่เป็นมุมฉาก จงหาเส้นแทงมุม เส้นนี้คือเส้นแทงมุม สมมุติให้เส้นแทงมุมยาว x นี่คือมุมฉาก จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสครับด้านตรงข้ามมุมฉากคือ x ยกกำลังสอง จะต้องเท่ากับสิบแปดกำลังสองทำไมครับบวกด้วยยี่สิบสี่กำลังสอง บวกด้วยยี่สิบสี่กำลังสอง สิบแปดกำลังสองได้อะไรครับ สองร้อย ไม่ใช่สามร้อยยี่สิบสี่ ไปบวกด้วยห้าร้อยเจ็ดสิบหก นะครับหก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ หก ห้า สามสิบอีกแล้วครับสาม สี่ ห้าเจอบ่อยที่สุดในโลก x กำลังสองเท่ากับเก้าร้อย x จึงได้สามสิบ เก่งมากน้อง คำตอบข้อนี้จึงตอบสามสิบนิ้ว จบ